บทที่1บทนำที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันการเลือกทานอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญเนื่องจากการเกิดโรคระบาดโควิด-19 ดังนั้นการเลือกทานอาหารที่สะอาด มีรูปลักษณ์ที่สวยงามน่าสนใจ มีวิธีทำที่ถูกขั้นตอน สิ่งเหล่านี้จึงเป็นส่วนสำคัญในการเลือกซื้อ เลือกทานของมนุษย์ กลุ่มดิฉันจึงเลือกทำโครงงานขึ้นมาเพื่อไปทดลองและสำรวจ วัตถุประสงค์ 1. ศึกษาการพับเกี๊ยวเป็นรูปเรขาคณิต 2. ศึกษารสชาติที่ขายดี สมมุติฐาน บรรจุภัณฑ์ที่คิดอย่างสร้างสรรค์คาดว่าจะทำให้ขายดี รูปทรงของเกี๊ยวที่น่ารับประทานคาดว่าน่าจะขายได้วันละ300 บาท ตัวแปร ตัวแปรต้น เกี๊ยวทอด ตัวแปรตาม ยอดขาย ตัวแปรควบคุม ปริมาณ และรสชาติ ขอบเขตการศึกษา โรงเรียนห้วยกระเจาพิทยาคมค่ะ
บทที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้อง การพับเกี๊ยว การพับเกี๊ยวเป็นรูปต่างๆ ให้น่ารับประทาน เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 2. การทอดเกี๊ยว หลายคนคิดว่าสาเหตุที่เกี๊ยวไม่อร่อย ไม่ใช่เพราะยี่ห้อเกี๊ยวไม่ดี แต่จริงๆ แล้ว มันอยู่ที่เทคนิคของการทอดแต่ละคน การที่เราซื้อเกี๊ยวมา เกี๊ยวจะมีแป้งนวลเคลือบอยู่ ให้เรา ที่ให้ทุกครั้งที่เราทำให้เคาะเอาแป้งออกให้ได้มากที่สุด เพราะส่วนนี้จะทำให้เกี๊ยวมีรสชาติขม รสชาติคือการที่เราทำเกี๊ยวธรรมดาให้เป็นเกี๊ยวที่อร่อยมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ได้เยอะมากกว่าเดิม จากเกี๊ยวธรรมดาที่หน้าตาเดิมๆไม่มีอะไรพิเศษ ให้กลายเป็นเกี๊ยวทอดรสเด็ด หอมเข้มข้นโดยการที่เราใส่ผงปรุงเข้าไป เกี๊ยวของเราจะมีอยู่2รสชาติรสบาร์บีคิวจะมีรสชาติกลมกล่อมหอมบาร์บีคิวไม่เผ็ดมากรสบาร์บีก้าจะมีกลิ่นเครื่องเทศเยอะ หอมเข้มข้น กลมกล่อม
3วิธีดำเนินงาน วิธีดำเนินงานนะคะ 1. คิดชื่อเรื่องโครงงานเพื่อนำไปเสนอคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน 2. ศึกษาค้นคว้าข้อมูล 3. ศึกษาเกี่ยวกับการพับเกี๊ยว 4. ศึกษาเกี่ยวกับการทอดเกี๊ยว 5. จัดทำโครงร่างโครงงาน 6. ปฏิบัติจัดทำโครงงานเกี๊ยวทอด 7. ทำเอกสารรายงานโครงงาน 8. นำเสนอ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็มีแผ่นเกี๊ยวนะคะ น้ำมันพืชตะหลิว แล้วก็ผงรสชาตินะคะ ก็จะเป็นรสชาติบาร์บีคิวกับบาร์บีก้าค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะนำเกี๊ยวมาพับนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะมีทั้งรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ2นะคะนำเกี๊ยวที่เรานะคะสะบัดแป้งออกนะคะก็เราก็มาตั้งกระทะนะคะ เพื่อให้ไฟร้อนแล้วก็เทน้ำมันลงค่ะ แล้วเราก็นำเกี๊ยวแต่ละรูปทรงมาแยกทอดทีละ1ครั้งค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราต้องมีแผ่นซับน้ำมันนะคะ เพื่อซับแผ่นเกี๊ยวของเราตอนทอดเสร็จค่ะ แล้วเราก็เอาเกี๊ยวมาใส่นะคะ ในถาดใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปรุงผงนะคะ แบ่งปรุงค่ะ เพราะเรามี2รสชาติค่ะ รอบแรกที่เราปรุงนะคะ ก็จะเป็นบาร์บีคิวก่อนค่ะ แล้วอย่างที่2ก็จะมาเป็นบาร์บีก้าค่ะ แล้วเมื่อเราปรุงผงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำใส่ถุงแล้วก็แพ็คขายค่ะ แต่ก่อนที่เอจะไปแพ็คขาย เอก็จะให้เพื่อนชิมก่อนค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าเพื่อนในห้องของเอจะรีวิวเกี๊ยวของเอเป็นยังไงบ้างค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บทที่ 4 นะคะ ผลการศึกษาจากแบบฟอร์มที่เราได้ทำขึ้นนะคะ รายการการประเมินมีบรรจุภัณฑ์ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคิดออกเป็น 4.62 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2.9097 รสชาติ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 4.62 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2.98 วัตถุดิบที่สะอาด ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 4.65 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3.07 รูปทรงของเกี๊ยว ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 4.73 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3.32 ความคิดสร้างสรรค์ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 4.81 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3.64 ปริมาณของสินค้า ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 4.85 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3.82 ความเหมาะสมของราคา ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 4.92 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3.49 ค่ะ แต่ส่วนรูปทรงของเกี๊ยวนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 4.54 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2.88 รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 4.77 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3.60 รูปสามเหลี่ยม ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 4.73 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3.60 ค่ะ
บทที่ 5 สรุปและข้อเสนอแนะ ในการจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องเกี๊ยวทอดเรขาคณิต สรุปผลการศึกษาจากที่เราได้ลงมือปฏิบัติทำโครงงานเกี๊ยวทอดเรขาคณิต นักเรียนได้นำความรู้เรื่องเกี๊ยวทอดเรขาคณิตไปใช้ประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องการทอดเกี๊ยวอย่างไรให้สวยงามน่ารับประทาน และการพับเกี๊ยวเป็นรูปทรงเรขาคณิตต่างๆ นักเรียนได้ใช้ความรู้เรื่องการหาค่าเฉลี่ย เลขคณิต ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานมาใช้ในการคิดจำนวน จากแบบการประเมินความพึงพอใจที่สร้างขึ้นมาจากผู้จัดทำ ประโยชน์จากการทำโครงงาน 1. เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. เพื่อให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน 3. ได้รู้จักวิธีการทำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เกิดรายได้ 4. นำข้อมูลและการทำไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้ วัตถุประสงค์ 1. การศึกษาพับเกี๊ยวเป็นรูปเรขาคณิต 2. ศึกษารสชาติที่ขายดี